เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา พระครูจันทโพธานุวัตร เจ้าคณะอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ได้เมตตามารับถุงยังชีพจำนวน 2,300 ชุด เพื่อนำไปมอบบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดชัยภูมิ โดยมีพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร พร้อมคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย เป็นผู้แทนมอบถวาย ณ โรงครัวมหาทานบารมี 71 ปี วัดพระธรรมกาย พร้อมกันนี้ยังได้มอบถุงยังชีพแด่คณะสงฆ์ผู้แทนส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดตาก จำนวน 500 ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่อไป สำหรับจังหวัดชัยภูมิมีน้ำท่วมหนักในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอจัตุรัส อำเภอบำเหน็จนรงค์ และบางส่วนของอำเภอบ้านเขว้า ส่วนที่จังหวัดตากมีน้ำท่วมหนักในพื้นที่อำเภอด้านฝั่งตะวันออก เช่น อำเภอเมืองตาก อำเภอสามเงา และอำเภอบ้านตาก ซึ่งคณะสงฆ์ทั้งสองจังหวัดจึงได้ประสานขอความช่วยเหลือเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไป ซึ่งระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึงวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกาย มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยส่งมอบผ่านประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดแล้ว 8 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร ลพบุรี สุโขทัย ชัยภูมิ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา และตาก รวม 7,300 ชุด และในวันนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของพระครูจันทโพธานุวัตร เจ้าคณะอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งท่านก็ได้กล่าวถึงความประทับใจในความช่วยเหลือของวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายที่ได้มอบถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับเหตุผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในจังหวัดชัยภูมิในครั้งนี้ ในช่วงนี้เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ
จังหวัดชัยภูมิ ได้มาขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพระธรรมกาย ได้นำถุงยังชีพไปแจกญาติโยมที่ถูกอุทกภัยน้ำท่วมหนักในปีนี้ และอีกส่วนหนึ่งก็จะได้ไปมอบให้กันกับคณะสงฆ์หลายๆวัดในอำเภอจัตุรัส ในอำเภอบำเหน็จณรงค์ ในอำเภอเมืองนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับอำเภอจัตุรัสก็จะได้ถุงยังชีพจากหลวงพ่อใหญ่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้รับความเมตตาและคณะสงฆ์ที่อำนวยความสะดวกให้ถุงยังชีพไปในครั้งนี้ 300 ถุงก็จะนำถุงยังชีพส่วนนี้แหละไป ทำคุณประโยชน์ให้กันกับทางญาติโยมส่วนหนึ่ง แล้วก็อุบาสกอุบาสิกา แล้วก็ทางคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรด้วย นับว่าเป็นความเมตตาอย่างสูงยิ่ง ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อใหญ่คณะสงฆ์วัดธรรมกายของพวกเราคณะกรรมการทุกท่านด้วย ก็ขอเจริญพร